ครีเอท อินเทลลิเจนซ์ เตรียมจัด 2 เทศกาลคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีรับลมหนาวยกทัพศิลปินร่วมสร้างความฟินแบบเต็มอิ่ม กลับมาสร้างความฟินและความสนุกให้ได้ประทับใจกันอีกครั้งค่ะ กับ 2 เทศกาลดนตรีที่หลายคนตั้งตารอคอยค่ะ เทศกาลดนตรีช้าง Music Connection Presents The Return of Samed in Love และช้าง Music Connection Presents Season of Love Song ครั้งที่ 12 ในคอนเซปต์ Pink Planet ค่ะ สิ่งมหัศจรรย์บนดวงดาวแห่งรัก โดยล่าสุดค่ะ ครีเอท อินเทลลิเจนซ์ นำโดยคุณยานากรอภิราชกมลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท ครีเอท อินเทลลิเจนซ์ จำกัดได้จับมือกับพันธมิตรค่ะ เตรียมจัด 2 คอนเสิร์ตใหญ่ โดยภายในงานค่ะ ได้รับเกียรติจากนายเสริมศักดิ์วงศ์วิเศษค่ะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนางสรินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์ นายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดค่ะ ร่วมในงานแถลงข่าว นอกจากนี้ค่ะยังมีทัพศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะตอมชนะกัน วงโลโมโซนิกค่ะ วงโพลีแคท วงมือที่มาร่วมพูดคุย พร้อมทั้งยังได้เตรียมจัดโชว์ความฟินก่อนคอนเสิร์ตจริงอีกด้วยค่ะ โดยช้าง Music Connection Presents The Return of Samed in Love ค่ะ จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนี้ ณ เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง ที่จะให้ทุกคนได้มาสนุกแบบสุดเหวี่ยงตลอด 12 ชั่วโมงกันค่ะ และช้าง Music Connection Presents Season of Love Song จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคมนี้ ณ เวเนโตสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี นอกจากนี้ค่ะ การจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ทางผู้จัดงานค่ะยังให้ความสำคัญในการใส่ใจสิ่งแวดล้อม ในทุกขั้นตอนของการจัดงานค่ะ จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกค่ะ ไม่ให้เพิ่มเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ โดยคุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ Facebook Fanpage เสม็ด in Love ค่ะ และ Facebook Fanpage Season of Love Song กันค่ะ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับ ก็2-3ปีที่ผ่านมาเราก็ขาดขายชีวิตชีวากันไปนะครับ ไม่ต้อง social distancing นะ ตอนนี้ก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ครีเอท อินเทลลิเจนซ์ เองเนี่ยก็มี 2 เทศกาลดนตรีที่หลาย ๆ คนคิดถึงแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะตัว Samed in Love Music Festival นะครับ ในครั้งนี้เราก็กลับมา The Return of Samed in Love เพราะว่าห่างหายกันประมาณ 6-7 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะให้ทุกคนได้ไปท่องเที่ยวเกาะเสม็ดกันในวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ แล้วก็ตามต่อไปด้วยนะครับ เทศกาลดนตรีแบบเริ่มต้นฤดูหนาวแล้วกันนะครับ ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับในวันที่ 3 ธันวาคมนะครับ ก็จริงๆอยากเชิญชวนครับเพราะผมว่าทุกคนก็คงอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่โหอยู่บ้านกันมานานนะปีกว่าที่ผ่านมานะครับ ปีนี้ก็เชิญชวนครับไปเที่ยว ตัวเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง แล้วก็สวนผึ้งราชบุรีกันครับผม
รอคอยครับจะรอคอยที่จะไปเจอทุกๆคนอยู่ รอคอยที่จะไปเจอพี่ๆศิลปินอยู่ที่นั่นครับ เพราะว่าจัดกันยาวเหยียดมากๆ line up ต้องบอกว่าหลากหลายแล้วก็แน่นมากๆ รวมถึงตัวผมเองก็ยังไม่เคยไปเสม็ดเลยครับ แล้วก็เสม็ด in Love ก็เป็นครั้งแรก เขา return มาพอดีครับ หลังจากหายไปหลายต่อหลายปีก็ ส่วนตัวผมเองคิดถึงคนฟังอยู่แล้วครับ มันไม่มีอะไรที่มาทดแทนการได้เจอคนฟังเวลาเราไปเล่นใน festival เวลาเราไปเล่นดนตรีสดเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ อย่างที่บอกคือทุกคนโหยหามากๆ รอเจอทุกคนอยู่ครับผม ก็จริงๆเราเองเนี่ย จริงๆเราเห็น festival ที่จัดมาตลอดก่อนที่จะหยุดไปนะครับ เราเห็นบรรยากาศมาตลอดเราก็คิดมาตลอดว่าเออเราอยากจะไปจังเลยเพราะครั้งนี้ก็คงเรียกว่าเป็นการเปิดบริสุทธิ์ของเสม็ดนะฮะกับอะตอมนะครับ ก็ เป็นครั้งแรกจริง ๆ ก็จะขนเพลงทุกเพลงที่ทุกคนชื่นชอบไปเล่นให้ฟังกันอย่างแน่นอน แล้วก็บรรยากาศตรงนั้นทุกอย่างมันคงพิเศษขึ้นด้วยตัวมันเองอยู่แล้วครับยังไงครับ ไปเจอกันนะครับ
ผมว่าเป็น checklist ของวงดนตรีของดนตรีนะ ในประเทศไทยเนี่ยที่ถ้าได้เล่นเทศกาลนี้ถือว่า คุณได้แล้วแหละนะแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงครับบรรยากาศ ทะเลกับดนตรีมันเป็นอะไรที่เข้ากันฮะแล้วก็ถ้าคนสงสัยว่าเพลงร็อกกับทะเลมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวคุณได้รู้ฮะว่าทะเลเดือดมันเป็นยังไงฮะเราคิดถึงมากๆอยู่แล้วครับ มันมีความกระหายมีความอยากเล่นดนตรีช่วงที่เราถูก เขาเรียกว่าอะไรถูกดึงดนตรีออกไปจากชีวิตใหม่ๆเราคิดว่าออนไลน์มันทดแทนได้ครับพี่ๆครับ สุดท้ายมันออนไลน์มันไม่ได้มาทดแทนหรอกฮะแล้วจริงๆมันก็จะไม่หายไปแต่ว่ามันจะเป็นทางเลือกหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ ดีที่สุดคือคอนเสิร์ตที่ดีหรือว่าเทศกาลดนตรีที่ดีครับมีแค่ศิลปินที่ดีไม่ได้ครับต้องมีคนดูที่ดีครับ เราคิดถึงครับ
Season of Love Song ก็ line up น่าจะประมาณ 16 ชั่วโมงนะครับ line up นี้แบบแน่นมากแต่ว่าด้วยบรรยากาศครับลองคิดภาพว่าจะได้ไปฟังเพลงตั้งแต่บ่าย 3ถึง6โมงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับถ้า line up เนี่ยจริงๆผมอยากจะแนะนำก็ไปดูที่ Facebook ตัว Season of Love Song ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าผมพูดนี่แบบเยอะมากจริงๆนะครับเซอร์ไพรส์ผมว่าต้องไปสัมผัสในงานนะครับบรรยากาศจริงๆทุกปีเนี่ยเราเตรียมเซอร์ไพรส์ไปสำหรับผู้มาชมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าบัตรเนี่ยมันมีจำกัดจริงๆนะครับทั้งสองงานเลยนะครับด้วยพื้นที่ด้วยส่วนหนึ่งแม้ว่าจะปลดล็อกเรื่องโควิดแล้วแต่ยังไงเราก็พยายามจะป้องกันเรื่องมาตรการเพื่อไม่ให้มันหนาแน่นเกินไปนักนะครับดังนั้นคือถ้าใครอยากจะมีส่วนร่วมกับ2เทศกาลดนตรีของ ครีเอท อินเทลลิเจ้นซ์นะครับก็แนะนำครับว่าตัว Samed in Love เองเนี่ยเราจะเริ่มเปิดขายบัตรวันแรกเลยนะฮะวันอาทิตย์นี้นะครับที่ 25 กันยายนนะครับลองเข้าไปติดตามข้อมูลได้นะครับที่ facebook.com/samedinlove นะครับส่วน Season of Love Song ตอนนี้ก็มีโปรดีๆอยู่นะครับจากเครื่องดื่มตาช้างนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับที่ facebook.com/seasonoflovesong ครับผม